ห้าพาลิกะแห่งอาณาจักรมิดแลนด์นั่นเองครับ สาเหตุที่ผมอยากทำคลิปนี้เนี่ยคือผมรู้สึกว่าไอ้พวกพาลิกะเนี่ยมันมันชวนฮาแล้วก็มันชวนช็อต feel นะครับ ถึงแม้ว่าโทนส่วนใหญ่ของการ์ตูนเรื่อง Berserk นะครับเออจะมีความ dark จะมีความหม่นหมองมีความอึมครึมนะ แต่พอผมเจอพวกพาลิกานี้เข้าไปนะผมก็เรียกว่ามีการ stun มีการเงือบเงือบไปเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเล่าแล้วก็ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะ พาลิกานั้นมีบทบาทครั้งแรกในตอนที่กัตพากริฟฟิตหนีออกจากคุกครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยกริฟฟิตเองอ่ะทำผิดแล้วก็โดนราชาแห่งมิดแลนด์ลงโทษครับ แล้วพอราชาแห่งมิดแลนด์รู้ว่าโอ้โหไอ้เจ้ากริฟฟิตคนที่เขาเกลียดชังนักหนาเนี่ยมันกำลังจะหนีหลุดรอดลอยนวลไปได้แล้วครับเขาก็เลยมีคำสั่งให้พวกพาลิกานั้นออกตามล่ากริฟฟิตนั่นเองครับแล้วก็ต้องพาตัวองค์หญิงกลับมาให้ได้ด้วยครับเพราะตอนนั้นเนี่ยองค์หญิงก็กำลังหนีไปกับพวกกัตนะนะแล้วตอนที่พวกพาลิกาปรากฏตัวขึ้นมาห้าคนเนี่ยคือบอกเลยครับว่าโคตรเท่ครับผมรู้สึกได้ถึงความทรงพลังความน่าเกรงขามของบุคคลเหล่านี้นะมีใครอธิบายครับว่าพาลิกานั้นเป็นกลุ่มต่อสู้ของชนเผ่าทางตะวันออกคนพวกนี้เนี่ยก็จะประกอบอาชีพลอบสังหารเป็นมือสังหารของกลุ่มศาสนาลอบสังหารในยุคสงครามสมัยก่อนนั้นจำนวนบุคคลสำคัญกับราชาของทุกประเทศที่ตายด้วยน้ำมือของคนพวกนี้เนี่ยมีไม่ต่ำกว่าร้อยคนเลยความน่ากลัวของคนพวกนี้เนี่ยยิ่งกว่ากองทัพนับหมื่นซะอีกปรากฏตัวขึ้นมาอย่างน่าเกรงขามบรรยายสรรพคุณไว้อย่างน่ากลัวเลยทีเดียวเชียวครับโดยราชาก็มีการกำชับกับพวกพาลิกานี้ครับว่าต้องฆ่าพวกคนหลบหนีให้ได้ครับโดยเฉพาะเจ้ากริฟฟิตนะไม่ว่ายังไงก็ต้องฆ่าให้ได้ต่อให้ต้องสละชีวิตพวกแกก็ตามแต่ยกเว้นเฉพาะองค์หญิงนะองค์หญิงที่กำลังโดนพวกมันจับตัวอยู่เนี่ยห้ามมีบาดแผลแม้แต่ปลายเล็บเลยนะถ้าเกิดว่าพวกแกทำร้ายองค์หญิงแม้แต่นิดเดียวนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทุ่มกองทัพทั้งหมดของมิดแลนด์เพื่อลบชนเผ่าพาลิกาของแกให้หายไปจากแผ่นดินเลยไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเอาล่ะพวกแกเนี่ยไปนำตัวองค์หญิงชาลอตมาให้ฉันแล้วก็หัวกริฟฟิตมาให้ฉันด้วยนี่ก็เป็นคำสั่งอันเด็ดขาดของราชาแห่งมิดแลนด์ครับเรื่องความสามารถในการต่อสู้ครับคนที่ตัวสูงสูงขายาวๆเนี่ยจะใช้อาวุธแบบคล้ายๆกรงเล็บวูล์ฟเวอรินนะครับถึงแม้ว่าจะตัวสูงยาวครับแต่ก็สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วครับส่วนอีกคนนึงครับผมตัวเล็กๆหน่อยครับแต่ว่าร่างกายหนาแล้วก็กำยำอย่างมากครับใช้อาวุธเป็นลักษณะแบบคล้ายๆสามง่ามนะครับผมในตอนที่เขามีบทบาทต่อสู้เนี่ยเขาจะแฝงตัวแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในน้ำครับแล้วก็พยายามที่จะลอบโจมตีใส่พวกกัตทีเผลอครับดูแล้วจุดเด่นเนี่ยน่าจะสามารถเคลื่อนที่ในน้ำได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวอะนะแล้วก็อีกคนหนึ่งครับลักษณะตัวเล็กจิ๋วไซส์เด็กเลยแหละครับเขาจะใช้อาวุธแบบลอบสังหารเหมือนกับว่าเป่าลูกดอกยาพิษอะไรประมาณนั้นนะนะซึ่งเขาก็พยายามที่จะลอบโจมตีใส่กริฟฟิตครับแต่ก็ปรากฏว่าองค์หญิงเห็นซะก่อนนะแล้วก็เอาแขนเนี่ยมารับลูกดอกอาบยาพิษอันนั้นเอาไว้ครับก็เลยทำให้กริฟฟิตเนี่ยรอดตายครับแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยโดนพิษไปซะแทนนะและเจ้านี่คือง่อยมากนะผมคือพอโดนกัดเจอตัวเนี่ยกัดหันมาเหวี่ยงดาบครับเท่านั้นแหละครับผมไอ้เจ้านี่ตัวขาดครึ่งจ้า และการ์ตูนเรื่องนี้คือการตายเนี่ยแม่งสยดสยองทุกซีนจริงๆครับคือตัวขาดครึ่งแล้วแบบไส้เส้ยแม่งปิ้นทะลักออกมานะโคตรน่ากลัวนะพาริกาคนหนึ่งตัวสูงใหญ่กำยำใช้หอกเป็นอาวุธครับหอกแม่งอันเบลเลอร์ครับเขาคนนี้เนี่ยสามารถปาหอกได้อย่างรุนแรงและปาหอกได้อย่างแม่นยำซะด้วยครับอานุภาพของหอกที่เขาปาออกมาเนี่ยราวกับปืนใหญ่ก็ไม่ปานครับกัตเนี่ยพยายามที่จะใช้ดาบรับไว้นะครับแต่คือกัตที่แบบแข็งๆตัวหนาๆนะเอาดาบมารับหอกได้ก็จริงอยู่ครับแต่กัตเองนั้นก็โดนแรงกระแทกซะจนตัวล้มหงายตึงไปเหมือนกันครับพาริกาผู้หญิงคนนี้ครับเขาจะใช้ฝุ่นผงที่สามารถติดไฟได้เล่นงานใส่ศัตรูครับก็จะมีการโปรยฝุ่นผงครับหลังจากนั้นจุดไฟใส่ฝุ่นผงเพื่อทำการเล่นงานใส่ศัตรูนั่นเองครับก็เป็นอาวุธที่อันตรายเหมือนกันครับพวกกัตเองนี่ก็เกือบจะโดนเผาทั้งเป็นไปด้วยเหมือนกันครับเพราะสถานการณ์ที่ต่อสู้กันในตอนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับอยู่ในอุโมงค์แคบๆครับการที่โดนจุดไฟเผาไล่หลังกันมาสักขนาดนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีที่หนีเลยละครับแต่ด้านพินพินไหวพริบดีครับเขาได้ทำการเจาะรูด้านบนเหนือศีรษะทำให้ไฟนั้นมันก็พวยพุ่งไปสู่ด้านบนแทนครับว่าเขาเนี่ยก็เลยรอดตายจากการโดนไฟคลอกนะก็แค่นี้แหละครับผมสำหรับความสามารถของพวกพาลิกาที่ปรากฏตัวออกมาในช่วงแรก <laughs> มันมีแค่นี้ที่ผมเอาเรื่องพาลิกามาพูดคือผมรู้สึกแบบฮาตลกแล้วก็เงิบกับคนพวกนี้ไงคือเวลาที่กัตอ่ะเจอศัตรูนะครับหลายต่อหลายครั้งเนี่ยกัตแม่งจะต้องเจอกับความยากลำบากกันแบบขั้นสุดหลายต่อหลายครั้งครับคือกัตเนี่ยมันเก่งมากๆครับแต่คือมันก็จะมีหลายสถานการณ์ที่แบบโอ้โดนลุมล้อมนะครับศัตรูเยอะแยะมากมายกัตมันก็เก่งครับผมแต่คือการสู้ท่ามกลางวงล้อมศัตรูการสู้แบบโดนศัตรูลุมยำเนี่ยมันก็มีความเสียเปรียบกัตเองก็มีขีดจำกัดของกัตครับเวลาที่กัตเสียเปรียบจะเป็นจะตายเนี่ยเราก็จะแบบรู้สึกกดดันกับบรรยากาศของการ์ตูนอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าพอมาเจอพวกพาลิกาเนี่ยคือ <laughs> ผมนี่คืออดขำไม่ได้ครับถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยอารมณ์มันเหมือนกับพวกเงาสมิงของ Hunter Hunter นะผม <laughs> คืออย่างเท่อย่างเฟี้ยวนะแต่บทโคตรจืดอะไรแบบนี้นะโปรไฟล์อย่างดีเป็นมือสังหารเผ่านี้เนี่ยเคยฆ่าบุคคลสำคัญราชาของหลายต่อหลายประเทศมาไม่ต่ำกว่าร้อยคนเนี่ยผมเออมีความน่ากลัวยิ่งกว่ากองทัพนับหมื่นคือโปรไฟล์โคตรโหดแต่กลับกลายเป็นว่าคนพวกนี้ครับหรูและดูดีแค่โปรไฟล์ครับบทบาทก็ค่อนข้างธรรมดาครับผมและบทบาทก็น้อยซะด้วยนะที่ผมฮาจัดๆเลยคือไอคนที่เป่าลูกดอกอาบยาพิษเนี่ยคือมึงเป็นคนลอบสังหารคนที่มีวิชาชีพในการลอบสังหารเนี่ยมึงเคลื่อนไหวแบบแอบๆไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เนื้อรู้ตัวเพื่อที่จะลอบสังหารแล้วมึงก็ใช้ลูกดอกอาบยาพิษพยายามที่จะสังหารกริฟฟิตแต่ประเด็นคือมึงเป็นมือสังหารแบบใดเคลื่อนไหวให้องค์หญิงตัวน้อยๆองค์หญิงไร้เดียงสาคนหนึ่งไหวตัวได้และการลอบสังหารของมึงคือประสิทธิภาพคือต่ำต้อยเลี่ยดินมากครับเพราะองค์หญิงรู้ตัวไม่พอองค์หญิงแม่งกระโดดเอาแขนมาป้องกันกริฟฟิตได้อีกต่างหากคือโอ้โหมือสังหาร มึงมือสังหารยังไง ทำงานก็พลาดเคลื่อนไหวให้เด็กน้อยรู้โอ้มึงยังเรียกตัวเองก็เป็นมือสังหารได้อีกนะและคือไอ้นี่อย่างที่บอกไปครับว่ากัตเนี่ยเห็นตัวแว็บหนึ่งครับผมหันมาฟาดดาบตัวแม่งขาดครึ่งแล้วตายง่อยเลยนะส่วนความตายของคนอื่นๆครับด้วยการที่สถานการณ์ในการต่อสู้เนี่ยพวกกัตนั้นเสียเปรียบครับจูโดเขาก็เลยมีแผนครับบอกให้ดับไฟก่อนครับพอดับไฟพวกพาลิกาเองเนี่ยก็มองไม่เห็นครับก็ไม่สามารถที่จะโจมตีใส่พวกกัตได้ครับแล้วจูโดนั้นก็ปามีดใส่กำแพงเพื่อให้มันเกิดประกายไฟเพื่อให้แสงนั้นส่องใส่ตัวพาลิกาครับแล้วจูโดบอกเลยครับว่าโคตรตึงครับพอเห็นพาลิกาแวบๆครับเขาก็ใช้ความแม่นยำในการปามีดของเขาเนี่ยแทงใส่คอพาลิกาตัวโตตัวยักษ์ใหญ่ครับผมสามารถสังหารได้คนหนึ่งแล้วครับและในจังหวะต่อมาครับจูโดบอกให้พินพินเนี่ยทุบแรงๆใส่กำแพงครับซึ่งในจังหวะนั้นเกิดประกายไฟอีกครั้งหนึ่งครับพวกพาลิกาเนี่ยพยายามที่จะมาล่อสังหารพวกกัตครับแต่นะครับผมด้วยการที่พวกกัตมองเห็นแล้วครับแล้วก็ปฏิกิริยาไวดีเสียเหลือเกินครับกัตนั้นฆ่าพาลิกาตัวสูงที่อยู่ด้านบนได้ครับและคือฟันอย่างโหดครับผมแม่งฟันศีรษะแบบผ่าครึ่งซี่ครับส่วนแคทก้าเองนั้นครับก็สามารถฆ่าพาลิกาตัวเล็กๆตัวล่ำๆอีกคนหนึ่งไปได้ครับส่วนพาลิกาผู้หญิงครับอันนี้ผมมองว่าสวยสุดนะครับผมกลุ่มของเธอทำงานพลาดครับแถมนั่นแหละครับผมเมื่อครู่นี้เนี่ยเพื่อนของเธอนั้นก็ดันไปโจมตีโดนองค์หญิงกันด้วยซะอย่างนั้นครับก็เลยทำให้เธอคนนี้เนี่ยถูกจับแล้วก็ถูกสังหารกันไปตามระเบียบครับคือสวยตรงที่การที่องค์หญิงโดนทำร้ายเนี่ยแม่งไม่ใช่ฝีมือเจ๊คนนี้นะ <laughs> แต่เจ๊คนนี้เนี่ยโดนรับเคราะห์ครับผมกลายเป็นที่ระบายอารมณ์ของราชากันซะอย่างนั้นนะ แม่งตายง่อยตายได้จืดชืดทุกคนนะผมสำหรับพาลิกะนี่นะแต่นี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงแรกๆที่พาลิกะเขาปรากฏตัวขึ้นมาครับพอในภายหลังเนี่ยเราก็ได้รู้ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยพาลิกะมันก็มีคนจำนวนเยอะแยะมากมายครับมันไม่ได้แค่คนพวกนี้นะผมรู้สึกว่าคนพวกนี้เนี่ยแม่งอาจจะเป็นแบบตัวแบบฝีมือแบบอ่อนๆฝีมือแบบธรรมดาทั่วไปในบรรดาเผ่าพาลิกะก็ได้เนี่ยเพราะว่าเผ่าพาลิกะคนอื่นเนี่ยอ่ะเขาก็มีแบบตัวเก่งๆตัวโหดอะไรแบบนี้นั่นเองนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวสั้นๆของกลุ่มลอบสังหารพาลิกะที่ราชาแห่งมิดแลนด์นั้นเลี้ยงแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้งานนั่นเองครับแหมชื่อแม่งเรียกยากนะพาลิกะนะผมถ้าพากะลินี่จบเลยนะ หลังๆไม่พาลิกะไม่พากะลิแล้วนะครับผมเป็นภาระซะมากกว่านะมาไวไปไวเหลือเกินนะสำหรับคนพวกนี้นะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับพาลิกะพวกนี้ครับผมก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ